ฮอดแล้วเด้อภูหัวโล้นภูหัวใจ
ภูหัวใจ
นี่ก็คือเก็บเงินค่าเข้าก่อน
คู่ละเท่าไหร่
ก็มีแค่สี่แก้วอ่ะ
ค่าเข้าเนาะ 5,000 กีบเบิ่งเอามาเบิ่งปี
คู่หนึ่ง5,000 กีบอ่ะ
เอาวะ
ตั้งเท่าไหร่
โอ้ต่อคนได้บ่แม่นต่อรถได้ ปีหนึ่งต่อคน 5,000 กีบ เอาตั้งไปนำเนาะตั้งก็ 5,000 กีบอ่ะ
10
10,000 กีบ
ถุงเท่าไหร่
10
5,000บ่ได้วะหลายคนอ่ะ <laughs> ตอนนี้บ่มีโปรโมชั่นวะเฮาเฮ็ดโปรโมชั่นให้ได้เพราะว่าเฮาถ่ายคลิปมาอันโปรโมทเด้โปรโมทแหล่งท่องเที่ยวเด้
เจ้าอันสามอย่างนะคะที่เลือกให้
สาวอันสามอย่าง
โดย
โฮมหมดแล้ว
เอาไปอย่างคัน
เพราะว่าเจ้าคันโฮมแล้วก็ตั้งถุงอย่างแล้วค่ะไล่25,000 กีบ
ได้เอาถุงอันนึงแล้วก็ได้ตั้ง
ลุดเลยก็ได้วะเนาะไอ้ค่ากัน
อะไรเอาถุงอะไร5,000 กีบให้ เอาถุงก่อน
โอ้ต่อราคาจนได้หลุด <laughs> สุดยอดคนนี้
จับพันก็ได้ขอบใจเจ้าแม่ค้าเด้อมาจ่ายเงินวะหรือว่าจ่ายเงินเลย
จ่ายเงินเลย <laughs> คันฝนตกกับเซาคันโฮมได้เนาะบ่ทาซื้อเนาะเพิ่นให้เซาเนาะทุกคน ไปโอ้มีคนมาอยู่กำลังสิมา ไปสิขี่รถขึ้นไปได้บัดนี้ ฮอดแล้วตอนนี้นะสิยกล้อแล้ว ขึ้นมาแล้วกับวิวสวยเลยพี่น้องนะ ฮอดแล้วเพิ่นเอาแต่เหอะเพิ่นเอามาราคานี้เนาะ จอมภูฮันเอาตกไปคืน ไปอีก
สบายดีสบายดีกันหมดทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฟดบอมยูเด้อ
ทุกคนเห็นยังว่าตอนนี้ก็รู้สึกแบบ
ธรรมชาติบรรบับ
ธรรมชาติบำบัดจิตใจและร่างกายของเราออกมาปลดปล่อย แล้วก็ลืมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับธรรมชาติที่เขียวสดงดงามเนาะตอนนี้คือแบบรู้สึก ทุกคนหายากเลยทุกคนบรรยากาศแบบนี้นะมากับอากาศดีดีมื้อนี้เนาะ
แม่น
เฮายังบ่บอกพี่น้องซ้ำว่าเฮามาใส่ก็คือเฮามานี่ก็คือภูหัวโลนหรือว่าภูหัวช้างนั่นเองเนาะนี่ทุกคน แต่ตอนนี้ก็คือทันสมัยแห่งแล้วเนาะตอนที่น้องบอมน้องยูมาปีก่อนเนาะปีกายเฮ้ยปีก่อนถึกแล้ว
อัน2 ปีหลัง
แม่นอันน้องบอมน้องยูนะได้ย่างขึ้นมาเอาเนาะทุกคนบางคน พี่ๆ FC ทุกคนก็อาจจะเคยเห็นคลิปน้องแฝด
แม่นคลิปนั้นน้องบอมเป็นเจ็บขา
เจ็บขาก็อยากมานำเพิ่น
คลิปนี้มาแม่นอ้ายนางเจ็บขา
แต่ว่าอ้ายนางมานี่อ้ายนางโชคดีได๋ เพราะว่าเพิ่นเอารถขึ้นมาฮอดจำภูพี้เฮอเนาะ
ตอนนี้เพิ่นพัฒนาปรับปรุงให้เอารถขึ้นมาจำฮอดพี้ได้เนาะพี่น้อง แต่เก็บเงินผู้หนึ่ง 5,000 กีบ 5,000 กีบ แล้วกะถ้าเฮาเช่าแบบเช่าถุงบ่ เช่าตั่งบ่ แบบนี้ก็จะประมาณถุงก็ 10,000 ตั่งก็ 10,000 คือทุกคนที่ได้เห็นแล้วเนาะ อันที่น้องบอมต่ออันถุง
ราคาเพิ่น <laughs> แม่ อันนี้คืออัน
สายต่อ
ลูกค้าเก่าเด้ผู้นี้ ลูกค้าเก่าสายต่อเนาะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้เนาะสิพาทุกคนขึ้นไปพู้น
ขึ้นไปจอมภูสูง
ไปบ่ ขึ้นไปพู้นนะ สิพาทุกคนย่างไปเบิ่งมุมสูงของภูหัวโล้นเนาะ เหลียวลงมาภูหัวช้างเป็นจั่งใดเนาะ
คือว่า ว่าเหลียวไปทางใดก็แบบเขียวสดงดงามขนาดเนาะ ทางนี้ก็ผา ทางนี้ก็เป็นภูเนาะ
ช่วงนี้หั้นก็คือเนื่องจากว่าเขียวสดงดงาม เพราะว่าเป็นฤดูฝนแด่เนาะ
แม่น
ช่วงถ้าไผมาฤดูนี้คือบอกได้เลยว่าโอเคเลยเนาะ
ภูหัวโล้น หรือภูหัวช้างนี่เป็น ตอนนี้
แลนด์มาร์ค
แม่น เป็นแบบกำลังโด่งดังเนาะ
แหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งที่แบบโด่งดังที่สุด
แม่น
จนไปถึงประเทศไทยเลยก็ว่าได้เนาะ
แม่น
เพิ่นอันที่น้องแฝดเคยสัมภาษณ์เพิ่นมาหลายๆ คน เพิ่นถามว่าแม่นไผมาหลายที่สุด ถ้าเป็นคนต่างประเทศ เพิ่นว่านักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวทางฝั่งไทย
ฝั่งไทยเนาะ ได้มาหลายที่สุด ก็คือภูหัวโล้น และก็วังน้ำเขียวเนาะทุกคน มื้อนี้ก็พาทุกคนมาแบบสมใจแฮงที่อยากมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนขึ้นไปถึงจุดภูสูงสุดแล้วน้องบอมเนาะ ไหวบ่น้องบอม
ไหว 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 จั่งใดก็ไหว สู้ไหว
ได้มาทั้งทีแล้ว เฮาก็ขอเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกก่อนเด้อเนาะ บอกได้เลยว่าสู้ชีวิตแฮงทั้งนางแบบและคนถ่าย เพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังจะตกมาแล้ว
อารมณ์บ่มาอีกละ กูสิบ่าวเฮ้ยเด้อ
ไอ้เอื้อย ไอ้น้อง ไอ้เอื้อย
ลมเอ้ย มาเด้อ มีแต่ฝนสิมาเนี่ย <laughs> ลมบ่มา ฝนสิมา
ลม ลม
หนึ่ง สอง สาม
บ่แม่นธรรมดาเด้เนาะ ท่าถ่ายรูปเพิ่นนี่เนาะ ตากล้องเฮาก็คือเอื้อยน้อยเนาะ
ยกแขนขึ้นเด้อ
หนึ่ง สอง
พี่น้อง <laughs> อันนี้ก็คือตูบที่เพิ่นสร้างขึ้นให้นักท่องเที่ยวมาแล้วได้พักเนาะ นี่ คนก็มาหลายแล้ว แต่ว่าส่วนหลายเขาเจ้าไปถ่ายรูปอยู่พู้นเนาะ พู้น อยากไปเถิงพู้นพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง มีคนไปเถิงพู้น นี่เห็นบ่ เห็นแต่เงาน้อยๆ คือจะมี
คนขึ้นไปเนาะ ขึ้นไปสุดเลย โอ้ย อยากฮู้เด้ว่าเพิ่นใช้เวลาจักกี่ชั่วโมงเนาะ เพิ่นจึงขึ้นไปฮอดนั้น นี่ ลมก็เย็นดีขนาดพี่น้อง อากาศดีแฮง อันนี้คือภูหัวโล้นเนาะ โอ้ย ได้มาส่ำนี้ก็ชื่นใจพี่น้อง อยากขึ้นไปเทิงพุ้นอยู่เนาะ แต่ว่าอากาศร้อนแล้วตอนนี้ ขึ้นไปก็คือ โห ไกลแฮง นี่ บรรยากาศภูหัวโล้น ตอนนี้ก็คือ จักแบกอีลุงตุงนัง
แบกตั่งแด่ แบกถุงแด่ แบกน้ำแด่เนาะ เพื่อจะพาทุกคนไปดูวิวสูงๆ เนาะ
จุดสูงสุด แต่ว่าบ่สูงสุดดอก จุดสูงสุดแม่นภูไอ้นั่นเนาะ แต่เฮาก็สิไปภูไอ้นี้ ภูไอ้นี้เป็นอันดับที่ 2 ที่สูง จอมภูไอ้นี้ดอก ภูนี่กับภูไอ้เดียวกันหมด
เพิ่นไปซอกมุมให้เฮาดีแล้วได้ ไปถ่ายรูปอยู่บ่อนนั้นงามแล้วได้
เออ มุมนั้นงาม มุมนั้นนะ ถ่ายรูปมุมนั้นนะ แต่ว่าบ่ได้ไปเนาะทุกคน นี่
เออ ไปมาเฮาก็ไปนั่งถ่ายยูทูบมันก็ได้ ไอ้น้อย
ไป
ตอนนี้เฮาสิพากันไปลุยแค่สองคนเนาะ
ไปแค่สองคน
แม่น คือไอ้น้อยกับไอ้นางหั้นเพิ่นไปเวียกเนาะ ไปเวียกแล้วก็เพิ่นว่าอัน คือสิถ้าดนเลย จุเฮาลิ้นอยู่นี่ท่าเนาะ จุเฮาก็เลยว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งจุดชมวิวสูงๆ บ่อนนั้นเนาะ บ่แม่น บ่แม่น บ่อนนี้ บ่อนนี้ บ่แม่นบ่อนนั้น
<laughs> ว่าอยู่
เรียกเขาเจ้าไปทางนี้นะ ไปทางนี้ได้นี่ นี่เนาะ
เออ
แล้วเฮามาทางนี้
ลัดขึ้น ตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ
ได้หน่อยเดียวหนึ่ง
ก็รู้สึกว่าคนหั้นก็เริ่มสิลุขึ้นมานำแล้ว คนน่ะ ขึ้นมาแบบหลั่งไหลแฮงเนาะทุกคน หลั่งไหลลุขึ้นมาเนาะ กะบางคนก็ลงไปแล้ว แล้วก็ขึ้นมาใหม่บางคนน่ะเนาะ
เพิ่นสิลุเมือบ่ หรือเพิ่นสิลุมานี่บ่
นี่แต่เฮาขึ้นมาขนาดนี้ รู้สึกว่าวิวก็งามได้ขึ้นมา ขนาดส่ำนี้ได้
คันขึ้นไปสูงให้กิน
เออ คันขึ้นไปสูงๆ จอมภูไอ้นั่นค่ะ เห็นหมดเลยทุกมุมทุกอันเนาะ ไป เฮาสิขึ้นไปจอมภูนี้ เสียงหันใจแต่ละคน
ไม่ได้เสียเมื่อยนะ
พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาฮอดแล้วเด้อเนาะ ภูที่เฮาต้องการที่อยากขึ้น ขึ้นมาแล้วกับวิว
ຟາດຫົວຂ້ອຍນີ້ເດີ.
ນີ້ ວິວກໍຊິປະມານນີ້ເລີຍເນາະ ດຽວປິ່ນກ້ອງຫຼັງໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ວ້າວ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ໂອ້ຍ ຂຶ້ນມາແລ້ວກໍບໍ່ເສຍແຮງ. ເຖິງວ່າຟ້າຊິແດດຢູ່ກໍຕາມເນາະ ແຕ່ວ່າລົມນະເຢັນພັດຈ້ອຍໆຄືເກົ່າເນາະ. ເອົາໜັງມາຈີ້ຢູ່ນີ້ເນາະ. ເອົາໜັງມາຈີ້ ໂອ້ຍ ໜັງ.
ສ່ວນຫຼາຍຢ້ານແມ່ນເຂົາມາກາງເຕັນມາຄ່ະ ອັນຕອນນັ້ນມາເຂົາມາກາງເຕັນ ອັນຕົວເຂົາຖ່າຍຄລິບອັນນອນກາງຄືນຫັ້ນເນາະ.
ກາງຢູ່ບ່ອນນີ້ເລີຍ ມັນເປັນດິນພຽງເດ້ ກັບໂນນຫັ້ນແຫຼະ ກັບພູໂນນໄອ້ນັ້ນ.
ບ່ອນເຂົາເຈົ້າກາງເນາະ ນອນພຸ້ນມັນບໍ່ພຽງ ນອນບາງທີລະເມີຕົກຕຽງຄືເຈົ້າເດ້.
ໂອ້ ຊິໄປຕົກພູ
ພີ້ແລ້ວແຫຼະ ຈ້ອງຍາກຈ້ອງບໍ່ໄດ້.
ເງີກປານນັ້ນ ຜູ້ໃດຊິໄປນອນຕົກພູ ເວົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະ ຂະໜາດຄົນນອນຕົກຕຽງຍັງໄດ້. <laughs> ພູຫົວໂລ້ນ ພູຫົວໃຈ ໃຄໄປໄຊສົມບູນ ຫຼືມາໄຊສົມບູນ ທີ່ຕ້ອງໄມ່ພາດ ນັ້ນກໍຄືພູຫົວໂລ້ນນີ້ແຫຼະເນາະ. ນີ້ ມື້ນີ້ຫັ້ນ ມື້ນີ້ເປັນວັນສຸກແດ່ ຈຶ່ງບໍ່ເຫັນອັນ
ຄົນມາຫຼາຍ.
ແມ່ນ ຄົນມາຫຼາຍ ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະຄົນມາຫຼາຍນະ.
ຕອນເຊົ້າ ຕອນເຮົາຊິໄປປີນຜານະ
ຄົນມາພີ້ເຕັມ.
ມາຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ ມີອັນເຂົາເຈົ້າໂທບອກເນາະ ອັນຄົນມາທ່ຽວອັນພູຫົວໂລ້ນຫຼາຍໆຕອນເຊົ້າ ແລ້ວບັດນີ້ເຂົາເລີ່ມເມືອ ເພາະວ່າມັນສວຍເດ້ ມັນແດດຮ້ອນແລ້ວເດ້.
ອັນນີ້ເພິ່ນກໍມາເລາະເກັບຂີ້ເຫຍື້ອທຸກໆເທື່ອເນາະ ເພາະວ່າອັນນີ້ກໍເປັນແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວ ແຕ່ວ່າຄົນມາເນາະ ກໍຢາກຂໍແນະນຳໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່າມາແລ້ວເພິ່ນມັກອັນຖິ້ມຂີ້ເຫຍື້ອຊະຊາຍແບບນີ້ເນາະ ກໍຄືຖ້າມາແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ເກັບຂີ້ເຫຍື້ອໄປໃຫ້ເພິ່ນນຳເດີເນາະ.
ນັກທ່ອງທ່ຽວມາຫຼາຍບໍ່?
ມາຫຼາຍ ຄົນໄທແຮ່ງມາຫຼາຍ.
ໂອ້ ໄດ້ຍິນແຕ່ເຂົາເຈົ້າວ່າຄົນໄທມາຫຼາຍ.
ຊ່ວງປະມານມື້ໃດເຂົາມັກມາຫຼາຍທີ່ສຸດ?
ວັນເສົາວັນທິດ.
ວັນເສົາວັນທິດເນາະ. ໂອ້ ອັນນີ້ວັນສຸກເນາະ ບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນມາ.
ລົດມາຫຼາຍ ທາງເພເບິດເດ້.
ອໍ ເຮັດຂຶ້ນມາຈຳນີ້ແມ່ ມື້ໜ້ານະ ທາງຄັກແທ້. <laughs> ຕອນນີ້ເຮົາກໍຂຶ້ນມາຊົມວິວໄດ້ດົນເຕີບແລ້ວເນາະ ມາແຕ່ຕອນ 1 ໂມງ ຕອນນີ້ຕອນຊິ 2 ໂມງລະ ແລ້ວນ້ອງບອມນ້ອງຈູກໍຊິພາທຸກຄົນກັບແລ້ວເນາະ. ນີ້ ມື້ໜ້າ ໂອກາດໜ້າພາມາໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາເດີເນາະ ຄືເຮົາຕັ້ງໃຈພາທຸກຄົນມາພູຫົວໂລ້ນແຮງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຝາກພີ່ໆ FC ທຸກຄົນເປັນກຳລັງໃຈ ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ນ້ອງບອມນ້ອງຢູເດີ.
ແມ່ນ ຝາກທຸກຄົນເດີ ຝາກທຸກຄົນເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາສອງຄົນເນາະ.
ตอนนี้พวกเราสองคนกำลังสิกลับเนาะ โอ้ สองคนเพิ่นหั้นอยู่จอมหั้นยังบ่ลงปานนี้ <laughs>
เฮา ลงละ เพราะว่ามื้อนี้เฮาก็สิกลับแล้วเนาะ เพราะว่าคลิปนี้ก็สิได้อยู่ในไชสมบูรณ์เป็นคลิปสุดท้ายแล้วเนาะทุกคน
แม่น
ไป เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนลงไปแบบไวๆๆ เลยเนาะ
แล่นเลยเนาะ
แล่นๆ เนื่องจากว่า <laughs> เนื่องจากว่าอันเฮาได้มานำอ้ายน้อย อ้ายน้อยกับอ้ายหนางเนาะ เพิ่นหั้นได้ไปเฮ็ดเวียกของเพิ่นก่อนเนาะ แล้วเฮาขึ้นมาสองคน แล้วบัดนี้ละเพิ่นหั้นนะ เกียมตัวสิเมือแล้ว แล้วเพิ่นบอกว่าฮีบลงมาเนาะ เพราะว่าเมือพร้อมกันเนาะทุกคน น้องบอมน้องยูนะ ขึ้นมาแต่สองคน เฮาก็เลยว่าสิได้พากันเมือแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ไปทุกคน แล่นก่อนเด้อ นี่ทุกคน ตอนนี้เฮากะลงมาจากภูหัวโล้นแล้ว เฮากะพากันมากินตำเนาะ ก่อนที่จะกลับล่องซาน เนื่องจากว่าหิวข้าวเนาะพี่น้อง แต่ว่าข้าวหมดก่อนแม่นบ่เอื้อยน้อย ข้าวหมด คือเพิ่นขายข้าวดีแฮง ขนาดวันศุกร์ คันมื้อวันเสาร์อาทิตย์แฮงบ่เฮอว่าเลยเนาะ นี่ก็คือสั่งข้าวมาบ่ได้ข้าว แต่ว่าได้ตำ ตำนี่สองครกแล้วเนาะ อันนี้ตำต่อนเนาะพี่น้อง เฮาก็มากินสี่คนเนาะ ก่อนที่จะกลับล่องซานเนาะทุกคน เป็นจั่งใด แซ่บบ่
แซ่บ
ฮ้านเพิ่นก็ประดับประดางามแฮงพี่น้อง นี่ สถาน ชิมดู ชิมดู ป่า บอม เฮา ยำบ่ได้ พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็คือพากันออกมาจากบ้านภูหัวโล้นแล้วเนาะ บ้านภู เมืองอนุวงศ์แล้ว มุ่งหน้าไปบ้านนามูแล้วเนาะ ตอนนี้คือสิพากันกลับล่องซานเนาะทุกคน แวะเปลี่ยนเครื่องเนาะ บ่แปลกใจเลยที่เพิ่นเว้าเนาะว่าจะมีคนไทยมักมาหลายมาเที่ยวอยู่
ภูหัวโล้น
ภูหัวโล้น หรือ
ตอนนี้กำลังดังเลยแหละ
ไชสมบูรณ์เนาะ หรือไชสมบูรณ์นั่นเอง ก็เนาะ เนื่องจากว่าวิวสวย แล้วก็สาวไชสมบูรณ์มีแต่คนสวยๆ เนาะทุกคน
งาม
แม่น
เจ้า แม่นอันก็แม่นคนอันคนที่เก็บปี้นะ โอ้ โคตรงามเลย
โอเคเนาะทุกคน เฮาก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากพี่ๆ FC ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องจูเด้อ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายที่เฮาจะพาทุกคนอยู่ไชสมบูรณ์แล้วเนาะ ต่อไปก็จะได้เห็นเฮาอยู่ใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกเหมือนเดิมแล้วทุกคนเอ้ย หาปูหาปลาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
เมืองล่องซานคือเก่า
<laughs> ลาก่อนเนาะ บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเด้อเนาะ ว่าต่อไปนี้พวกเฮาสิเอาคลิปแบบใดให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ รอลุ้นคลิปต่อไปพี่น้อง ฮับฮองว่าพี่น้องถูกใจแน่นอนเนาะ
บ่ผิดหวังแน่นอนเลย